ซุปเปอร์รวยใช้ดีจริงๆ
สวัสดีครับผมอาทิตย์ซุปเปอร์รวยครับ
สวัสดีครับ ผมอ้นซุปเปอร์รวยครับพี่น้องเกษตรกรครับ
ครับผม
มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบนะครับ ข่าวเศร้านิดนึง ต่อไปนี้จะไม่เห็นผมสองคนแล้วนะครับ
อ้าวทำไมไม่พูดอย่างนั้นเพราะ
ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ตลอดระยะเวลาที่เราทำเพจมาเนาะ
ใช่ครับสิบกว่าปี
พี่น้องเกษตรกรจะเห็นแต่เราสองคนเนาะ
อ่า
ที่เรามารีวิวต้นยางนู่นนี่นั่น
ครับ
จากนี้ไปจะเห็นเราน้อยลงแล้ว
ใช่เรารีวิวสวนยางแทบจะทั่วประเทศแล้วนะครับณเวลานี้สินค้าเราเป็นอันยอดขายอันดับหนึ่งและตอนนี้ที่ผมหนักอกหนักใจคือคลิปวิดีโอ
อ่า ครับ ครับ
ที่คุณลูกค้าใช้
ครับ
ใช้แล้วได้ผลใช้แล้วส่งมาให้ผมเยอะมากนะครับทุกวันนี้ผมไม่ต้องรีวิวเลยผมไม่ต้องบอกเลยว่าสินค้าผมใช้แล้วเป็นยังไงต่อไปนี้เราไม่ต้องมารีวิวแล้ว
ลูกค้าส่งมาให้เพียบเลยครับ
เราจะเอาคลิปที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับให้พี่น้องชาวสวนยางดูเองแล้วกันนะครับ
<laughs> ใช่ ครับผม
คนใช้จริงๆใช้แล้วเป็นยังไงนะครับ
ใช่ พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางทั่วประเทศเลยนะครับ ที่ส่งมาทางเพจเรานะครับ เราก็รับไว้พิจารณานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เมตตาได้ส่งมาให้เราเนาะ
รีวิวให้ ใช่รีวิวสินค้าเราให้โดยไม่คิดตังค์นะครับผมต้องขอบพระคุณอีกครั้งนะครับคลิปดีๆจากผู้ใช้จริงๆทั่วประเทศนะครับต่อจากนี้เราจะพยายามลงคลิปที่ผู้ใช้จริงๆลงในเพจนะครับเห็นหน้าเราน้อยลงหน่อยไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ ครับผม
อ่าอย่าลืมคิดถึงเรานะครับซุปเปอร์รวยผลิตภัณฑ์ที่ใช้ดีและได้ผลนะครับเป็นที่ยอมรับทั่วประเทศของเรามีการันตีอยู่แล้วมีทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมายใช้แล้วไม่มีผลเสียนะครับวันนี้ผมกับน้องอ้นขอลาไปก่อนดูคลิปผู้ใช้จริงๆหน้าต่อจากนี้ไปนะครับวันนี้ผมอาทิตย์ซุปเปอร์รวยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า อันอันนี้มารีวิวน้ำยางซุปเปอร์รวยเจ้า น้ำยางซุปเปอร์รวยนี่มันออกดี อันนี้มีดเดียวนะเจ้าใส่มาได้สามปีแล้วเจ้า หน้ายางก็ดี ที่ที่แรกก็บอกกล้าสั่งพอเห็นเพิ่นว่ามันดีก็เลยสั่งซื้อเลย อันผู้ใดที่สั่งก็สั่งได้นะเจ้าซุปเปอร์รวยเจ้า
สวัสดีค่ะ ชาวสวนยางนะคะ วันนี้จะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะซุปเปอร์รวยซุปเปอร์รวยนะคะ อันนี้การันตีด้วยตัวเอง เพราะว่าใช้มานี่ก็ประมาณ แปดถึงสิบ ปีแล้วนะคะ เห็นไหมผลผลิตของเรา อันนี้ยางประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะคะ เมื่อก่อนนะได้ ห้าร้อยกิโลถึงหกร้อยกิโลนะคะ ไม่ถึงตันทุกวันนี้ขายแต่ละรอบขายแต่ละรอบนี่คือหนึ่งตันนะคะ ได้ถึงหนึ่งตันตันหนึ่งตันขึ้นนะคะเอ่อวันนี้เราส่งผลผลิตออกจากสวนนะคะ วันนี้นะคะนี่ใช้ดีจริงๆค่ะซุปเปอร์รวยการันตีด้วยตนเองนะคะชาวสวนยางให้เปิดใจนะคะถ้าถ้าคุณไม่ลองใช้คุณจะไม่รู้เลยว่ามันใช้ดีจริงๆ
แนะนำเลยค่ะซุปเปอร์รวย สูตรสองยางสองสองมีดสามมีดค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ ต้นนี้ก็เต็มเหมือนกันค่ะ ยางสองมีดค่ะ ต้นนี้เหมือนกันค่ะ แนะนำเลยค่ะซุปเปอร์รวยสูตรสองราคา สี่ร้อย บาท ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ของแท้ต้องสั่งทางเพจเท่านั้นนะคะ
ครับ ไอเห็นแต่เขาพูดกันว่าซุปเปอร์รวยยางออกดีออกดี ก็มาดู มาดูไอ้คนสวนเขากรีดมันก็ออกดีอยู่ซุปเปอร์รวยสูตรสองเอ๊ะอย่างนี้มันก็น่าใช้อยู่เนาะ ดูดูน้ำยางที่เขากรีดไว้ยังย้อยติ้งติ้งติ้งอยู่ น้ำยางก็เต็มหน้าด้วยโอ้อย่างนี้มันก็น่าใช้ที <laughs> เออ
ยางก่อนวันนี้ว่าเรากรีดไปแล้วเป็นไง จะมาหยอดน้ำกรด อ้าวยังหยดติงๆอยู่เลย อย่างนี้ต้องไปรดน้ำสวนก่อนก็จะมาหยดหยอดกรดแล้วเนี่ย ไปทำงานอื่นก่อนได้ประมาณสองชั่วโมงค่อยมาหยอด ถ้ายังหยดดีอยู่ ยังหยดติงๆอยู่เหมือนเดิมเลยซุปเปอร์รวยนะคะ สูตรสองค่ะ แนะนำทางเพจเลยนะคะ ติดต่อเอามาใช้กันเลยค่ะหยดดี นี่สองชั่วโมงยังหยดอยู่เลย จะไปทำสวนอย่างอื่นก่อน แล้วค่อยมาหยอดน้ำกรดก็ได้นะคะนี่รับรองยางไม่ตายค่ะ หน้ายางก็นิ่มดีจ้า